สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ชารีทาโร่ อุ๋ยแม่หมอมือทอง จะมาพูดถึงความมหัศจรรย์ของตัวเลข ที่บ่งบอกความเป็นเรา เขา คนเหล่านั้นสิ่งเหล่านั้นได้ดี เรามาเริ่มจากวันเดือนปีเกิด เรามาเริ่มจากวันเกิด ตัวเลขที่อยู่ในวันเกิด ตัวเลขที่อยู่ในสิ่งต่างๆ เรามาดูกันค่ะ จริงหรือไม่ มีส่วนคล้ายไหม รู้เขารู้เรา ลบร้อยครั้ง ชนะร้อยครั้ง รู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหาม มาฟังกันค่ะ คนเกิดวันไหน คนที่มีตัวเลขเหล่านี้ เป็นคนยังไง ตัวเราเป็นคนยังไง
คนที่เกิดวันอาทิตย์ หรือเกิดวันที่หนึ่ง วันที่สิบ วันที่สิบเก้า วันที่ยี่สิบแปด หรือเกี่ยวข้องกับเลขเหล่านี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลขบ้าน เลขรถ เลขมือถือ คนเหล่านี้นะคะ จะมีลักษณะความเป็นผู้นำสูง เป็นคนชอบสั่งการ เป็นคนที่รักษาหน้าตา รักษาเกียรติยศชื่อเสียง เป็นคนที่ยอมหักไม่ยอมงอนะคะ ไม่ยอมเสียหน้า เป็นคนตรงต่อเวลา เป็นคนที่มีความโดดเด่นในตัวเอง แล้วก็เป็นผู้ให้มากกว่าผู้รับ เคล็ดลับในการเสริมดวงให้ปังนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เราก็มีตัวเลข หนึ่ง เลขสิบ เลขสิบเก้า เลขยี่สิบแปด หรือเกี่ยวข้องกับบ้านเลขที่ เลขรถ เลขมือถือ แก้ด้วยการเปิดไฟหน้าพระพุทธรูปนะคะ แล้วก็เปิดไฟบ้านให้สว่างไสว ทำบุญด้วยค่าน้ำค่าไฟ เติมไฟตะเกียงก็ได้ค่ะ เพื่อจะได้สร้างความรุ่งเรือง ความเจริญก้าวหน้าในธุรกิจ การงาน การเงิน แล้วก็ให้ทำบุญค่าไฟ คนเกิดวันจันทร์หรือคนเกิดวันที่สอง วันที่สิบเอ็ด วันที่ยี่สิบ วันที่ยี่สิบเก้า หรือเกี่ยวข้องกับเลขเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นเลขที่บ้าน เลขทะเบียนรถ หรือเบอร์มือถือ เลขสองจะหมายถึงดาวจันทร์ หมายถึงผู้หญิง หมายถึงแม่ หมายถึงเด็ก หรือคนที่อายุอ่อนกว่า ลูกน้องบริวาร คนที่เกิดในวันนี้และคนที่เกี่ยวข้องกับเลขเหล่านี้ก็จะเป็นคนที่มีความอ่อนหวาน อ่อนไหว อ่อนโยน มีความเซนซิทีฟ ขาดความมั่นใจในตัวเอง เป็นคนใจดี แต่ก็เป็นคนขี้กลัว เป็นคนช่างเอาอกเอาใจ เป็นคนโรแมนติก แต่ก็เป็นคนแสนงอนนะคะ งอนเก่ง ขี้ใจน้อย วิธีทำบุญเสริมดวงให้รวยให้ปังสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ เกิดวันที่สอง เกิดวันที่สิบเอ็ด เกิดวันที่ยี่สิบ วันที่ยี่สิบเก้า หรือเกี่ยวข้องกับตัวเลขเหล่านี้ ให้ทำบุญด้วยน้ำ ดูแลน้ำหิ้งพระ ถวายน้ำดื่ม ทำบุญกับเด็กหรือคนท้องก็ได้ค่ะ จะช่วยส่งเสริมเรื่องการเงินและความรัก ความรักดี การเงินปัง คนเกิดวันอังคารหรือคนที่เกิดวันที่สาม วันที่สิบสอง วันที่ยี่สิบเอ็ด หรือวันที่สามสิบ คนที่เกิดวันอังคารวันเหล่านี้หรือเกี่ยวข้องกับตัวเลขดังต่อไปนี้ จะเป็นคนพูดตรง เป็นคนพูดไม่เยอะนะคะ เป็นคนห้าวหาญ มุทะลุดุดัน เป็นคนใจถึงพึ่งได้ เป็นคนที่ชอบทำมากกว่าพูด เป็นคนไม่อยู่นิ่งนะคะ เป็นคนขยัน เป็นนักกีฬา เป็นคนใจดีชอบทำอะไรเพื่อผู้อื่นนะคะ เป็นคนชอบช่วยเหลือคนอื่นมากกว่าที่จะขอร้องขอความช่วยเหลือจากใคร เครื่องประดับที่เป็นมงคลได้แก่เพชรพลอยสีชมพูหรือทองคำขาว ทิศที่เป็นมงคลได้แก่ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เสริมดวง เสริมความรวยความปังด้วยการจัดห้องนอนให้โล่ง ทำบุญด้วยการถวายสังฆทานยา บริจาคเลือด คนที่เกิดวันพุธหรือเกิดวันที่สี่ วันที่สิบสาม วันที่ยี่สิบสอง หรือวันที่สามสิบเอ็ด หรือมีความเกี่ยวข้องกับเลขดังต่อไปนี้ ไม่ว่าจะเป็นเลขบ้าน เลขรถ เลขมือถือ คุณเป็นคนฉลาด ช่างเจรจา ชอบค้าขาย ชอบทำงานอิสระ ชอบการลงทุน ปฏิภาณไหวพริบดี ข้อเสียคือระวังจะโดนหลอก เพราะว่าไว้ใจคนง่ายเกินไป วิธีแก้และวิธีเสริมดวงสำหรับคนที่เกิดวันพุธและเกี่ยวข้องกับตัวเลขอย่างที่กล่าวมาแล้วนะคะ ให้ทำบุญด้วยผ้าไตร ผ้าจีวร ผ้าอาบน้ำฝน กฐิน ผ้าป่า พิมพ์หนังสือธรรมะแจก ให้ทุนการศึกษาเด็ก ซื้ออุปกรณ์การเรียน ถวายแด่พระสงฆ์หรือแจกเด็กนักเรียนค่ะ จะช่วยแก้ได้ คนเกิดวันพุธกลางคืนหรือพุธราหู ได้แก่คนที่เกิดวันพุธหลังหกโมงเย็น หลัง สิบแปดนาฬิกา จนถึงเที่ยงคืนของวันพุธนะคะ และหลังเที่ยงคืนวันพฤหัสนะคะ ตั้งแต่เที่ยงคืนไปจนถึงหกโมงเช้าของวันพฤหัสนะคะ ก่อนพระอาทิตย์ขึ้น ยังถือว่าเป็นวันพุธกลางคืนอยู่ ทีนี้ลักษณะนิสัยใจคอของคนวันพุธกลางคืน ก็จะเป็นคนฉุนเฉียว ขี้โมโห ใจร้อน พูดจาเสียงดัง แต่จริงๆแล้วเป็นคนใจดีไม่มีอะไรนะคะ เป็นคนที่รักเพื่อนฝูง ชอบ เอ่อ ชอบเลี้ยงเป็นสายเปย์นะคะ ก็จะถูกหลอกง่าย เป็นคนใจง่าย พูดง่ายๆนะคะ แต่ก็จะสนใจอบายมุข สนใจเที่ยวกลางคืน สนใจ เอ่อ เหล้ายา อะไรพวกนี้ค่ะ แล้วก็สนใจอาชีพสีเทาๆหน่อย คนเกิดวันพุธกลางคืนระวังเรื่องเอกสารสัญญาการเซ็นค้ำประกัน คนที่เกิดวันพฤหัสหรือเกิดวันที่ห้า สิบสี่ ยี่สิบสาม หรือเกี่ยวข้องกับตัวเลขดังต่อไปนี้ไม่ว่าจะเป็นมือถือเลขรถเลขบ้าน คนเหล่านี้นะคะจะเป็นคนดีมีเมตตาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เป็นคนใจดี ชอบศึกษาหาความรู้ เป็นคนที่มีเหตุมีผล สนใจธรรมะฉลาดแต่เรื่องทางธรรมนะคะ ไม่ฉลาดทางโลกจึงถูกหลอกได้ง่าย เพราะไม่ทันเล่ห์เหลี่ยมกลโกงของคนนะคะ เรียกว่ามีความรู้ท่วมหัวแต่เอาตัวไม่รอดนั่นเองค่ะ คนวันพฤหัสจึงจำเป็นจะต้องอยู่กับบุญกับกุศลนะคะ อย่ายุ่งกับคนให้มาก เข้าวัดทำบุญอยู่บ้านก็สวดมนต์ไหว้พระค่ะ ในทางกลับกันนะคะ คนวันพฤหัสเนี่ยก็เป็นคนมีบุญเก่ามาเกิดนะคะ ถึงได้มีปัญญาทางธรรมที่จะทำให้พบเจอสัจธรรมนะคะ ทำให้ชีวิตสงบและมีความสุขนั่นเองค่ะ คนเกิดวันศุกร์ เกิดวันที่หก เกิดวันที่สิบห้า และวันที่ยี่สิบสี่ หรือมีความเกี่ยวข้องกับเลขเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นเลขโทรศัพท์มือถือเลขบ้าน เลขรถ จะเป็นคนรักสวยรักงาม รักความสุขความสบาย ชอบความสะอาด ความหอม ชอบเงินทอง ชอบการแต่งตัว ชอบของหรู ของแพง ของมียี่ห้อ ของดี ของใหม่ อาหารอร่อย ข้อเสียของคนเกิดวันศุกร์ก็จะทำงานหนักไม่ได้ ไม่ชอบความลำบาก ไม่มีความอดทน ระวังเรื่องการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย แล้วก็เอาแต่ใจ คนเกิดวันศุกร์มักจะมีปัญหาเรื่องความรักและการเงิน พิธีเสริมดวง ให้บูชาพระศรีวลี ท่องคาถาโชคลาภ คาถาพระศรีวลี บริจาคเสื้อผ้าถวายผ้าไตร ถวายของหอม ทำบุญด้วยอาหารอย่างดี คนเกิดวันเสาร์ หรือเกิดวันที่เจ็ด วันที่สิบหก วันที่ยี่สิบห้า หรือมีความเกี่ยวข้องกับเลขเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นเลขบ้าน เลขรถ หรือโทรศัพท์มือถือ ลักษณะนิสัยของคุณจะเป็นคนช้า ทำอะไรเชื่องช้า คิดช้า แต่มีความอดทนสูง เป็นคนขยัน แต่ก็เป็นคนดื้อนะคะ ดื้อเงียบ เป็นคนที่จริงจังจนเกินไป บางครั้งก็เครียดง่าย นอนหลับยาก เป็นคนหน้างิ้วคิ้วขมวด เป็นเสือยิ้มยากนะคะ แล้วก็เก็บตัว ชอบอยู่คนเดียว มีโลกส่วนตัวสูงนั่นเองค่ะ การทำบุญเสริมดวงสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ให้บูชาพระปางนาคปรกนะคะ แล้วก็ดูแลบ้านช่องให้สะอาดสะอ้านไม่รก พยายามอย่าเครียดนะคะ พักผ่อนเยอะๆ หัวเราะบ้าง ยิ้มบ้าง คนที่เกิดวันที่เก้าหรือมีเลขเก้าในดวงชะตา ไม่ว่าจะเป็นเลขเก้าในเลขที่บ้านเลขที่รถหรือในโทรศัพท์มือถือก็ตามนะคะ คุณจะเป็นคนที่มีโลกส่วนตัว มีความติ๊งต้องบ้องบ้องนิดนึงนะคะ ขึ้นขึ้นลงลง เลขเก้าคือพระเกศนะคะ คุณก็จะเป็นคนที่มี sixth sense ลางสังหรณ์ เป็นคนมีองค์ สามารถสื่อสารกับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์สื่อสารกับวิญญาณ หรือคนที่ตายไปแล้วได้ เป็นหมอดู เป็นคนที่ชอบปฏิบัติธรรม เป็นคนที่ดวงแข็งมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าเรามีเลขเก้าในดวงหรือเปล่า ให้เขียนวันเดือนปีเกิดแล้วก็เวลาเกิดนะคะ ไว้ใต้คอมเมนต์ เดี๋ยวอุ้ยกลับมาตอบให้นะคะ เดี๋ยวอุ้ยเช็คให้
ค่ะ ก็จบไปแล้ว คนทั้งเจ็ดวันแล้วก็วันพิเศษ แล้วก็เลขพิเศษอย่างเลขเก้านะคะ และวันพุธกลางคืน เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างคะ รู้สึกยังไง ตรงไหม จากประสบการณ์จริงของตัวเราเองนะคะ เราว่าตรงมาก แม่นมาก แม่นเวอร์เลยค่ะ อย่างคนที่เกิดวันที่สิบห้าเนี่ย ก็เป็นคนในครอบครัวเราเองนะคะ นิสัยเขาเป็นแบบที่กล่าวไว้เลยค่ะ อืมก็จะมีความเป็นดาวศุกร์ จะมีเรื่องเงิน เรื่องกิน เรื่องความสุขสบาย จริง แม่น แม่นมาก ใช้สำหรับดูคนรัก ดูหุ้นส่วน ดูคนในครอบครัวนะคะ หรือดูตัวเราเอง เราเป็นคนลักษณะแบบไหน เสริมดวงยังไง และทำอะไรถึงจะเหมาะสมนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ชาลีทาโร่แม่หมอมือทองด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ